สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นบุญเขาเอิ้นบุญแล้วก็
บุญออกพรรษา
ออกพรรษา
ปล่อยประทีปโคมไฟ
ปล่อยโคมไฟพี่น้องมาเบิ่งโคมไฟ
ประเภทนี้เก่าๆ
คุณแม่อสมนะครับ
คุณแม่อาสาเมาอสม
อสมอาสาเมา มื้อนี้เพิ่นสิได้ปล่อยโคมนะโคมไฟนะครับพี่น้องครับเป็น ประเพณีเก่าๆมาแต่โบราณโบราณที่แต่พ่อแต่แม่พุ่นล่ะเฮ็ดมา <coughs> โคมจะได้มันคือเจ้าของแท้ มีหูพร้อมโคตรแล้ว
ฮะ
จังได๋โคมบ่ได้คนดอก
เอาเข้าเนี่ยก็เห็นอุ้มปุ่งสิเอาก็เป็นหัวมันสิขึ้นวะนี่
เอามัน ยายแหลมเหยียบเลยมั้ง
หัวนั่น
หัวนั่นบ่
นั่น
อืม
พอไงจะเหยียบโคมนวลมา
ตั้งเขาเนี่ยท่านถอด ตกเจ็บปาก
ของหนูมันหัวเมีย หัวตัวเพื่อนเจ้าประเทศ
หัวกันมันก็ขึ้นอยู่
เป็นคือเก่าล่ะ
ครับพี่น้องวันนี้มีอบตเพิ่นกำลัง
มาจับให้จูดไฟ
แม่อสม โคมนี่โคมของแม่อบตที่อันที่สิปล่อยก่อนนี่
โอ้
จุด
โคม
จุดจังได๋บูจุด
ตัวโคม
ก็จุดไฟพุ่นตัวบ่แม่นมาจุด
เอาเจ้าของเป็นคนไปจูด
โคมกับ
จุดเด้อเด้อจะไป
เจ้าของโคมโอ้คือกันขนาดเลยพี่น้อง
พอแล้วโยกไปแล้ว
เออผู้ซื้อมา
ตั้งไว้
มันคือหัว
นี่คือเจ้าของโคม
หัวก็คือ
นี่คือ
โอ้ยแตก
คือกันเลย อันนี้เบิ่งของแม่อสมพี่น้อง
อันนี้
อสมค่ะ
กระดาษก็บ่มีกระดาษ
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งผู้เฒ่าเล่นโคม
เบิดพอดีเบิดพอดี
โอ้ยจับดีๆแน่นอนเฮ้ย ติงให้ยังเลย
เอาของแม่อบตแล้วสิขึ้นพี่น้อง
เปล่าปล่อย
นี่เดียวก่อน
อย่าติงแม่
ให้มันถึงมือองค์ลงก่อน
ยกขึ้น
งุ้มไม่หันล่ะงุ้มไม่หันมันเพิ่นสิเพิ่นดอก
ผมไปคนนี้ป่าปล่อย
ปล่อยปล่อย
งุ้มไปซะก่อน
งูไว้ก่อนงูไว้ให้ขวดมันอุดออกซะก่อน
เบิ่งดอกตู
โอ้ปวดเอว
เอาตั้งลงดินห่ะ
เอามันก็บ่ติดหั่น
เออ
กำลังยาก
หนูปวดเอว หนูปวดเอว
นั่นก้มก้มจุดไฟ
ติดไปเลย
เอาแท่นมาถือมาถือที่จูดให้
ติดแล้วไป
อันนี้มันเป็นหัวอยู่นี่มันคือสิขึ้น
ถือเคินเอา
ยกไว้
อีปุ๊กกันแม่ถือเป็นผู้ถือแม่
มีเด็กหน่อยจะพ้นพี่น้องมีแต่รุ่น
ประเภทนี้เก่าๆ
มีแต่รุ่นเฮฟวีเวทครับพี่น้องครับ
ไม่โดมเพิ่นเด้อ
มีแต่รุ่นอีกบ่ กี่เดือนได้รับเงินเดือน ผู้เฒ่าครับพี่น้องครับ
นั่นเอาลำไรแตะ
พูดอะ
ไอ้หมูมันอยู่แต่แตะมันติดกันเนี่ย
หัวบักใหญ่พุ่น
แตะได้อยู่
เอายังแตะหั่น
น้ำลายแตะ
ไล่แตะบ่
ไม่ใช่มัน
อุ้ยมาสร้างว่าเถอะเนาะ
ดีดี แตะไม่พยายาม
แตะน้ำลายยุ่มไว้แตะนี่ไม่บีบปลาดไปแม่น้ำลายใส่
เล่าหลายเป็นผู้เฮ็ด
มันเป็นกระดาษเกี่ยวมันได้อยู่ดอก
อืม
ยายตืมสาย
ทำที่พวงกันดี
ยุ่มไว้บัดนี้
อืม
ยุ่มไว้บีบไว้
มันบ่ติมันสิมันสิเปื่อยห่วย
บีบไว้บีบได้
เอ้ยทางหัวตัวนี้
ไปเห็นมันเอา
ไหมล่ะ
เอากำลังสิขึ้นแล้วกำลังสิขึ้นแล้ว
เอาตั้งไว้นี่เอาตั้งไว้
เอาอันไหนสิขึ้นก้อนบาดนี่
อันนั้นหนาโค้ง
<coughs> เอามันได้ขึ้นบ่หั่นน่ะ
หนาโค้งว่าหนาพวกถือมาคือกัน
<coughs>
ไหนมึงดู
แม่พ่อนี่แม่นี่แม่นี่แม่
โอ้ยคือยัง
มันจะขึ้นอยู
เอาอันนั้นคือนั่งเฮ็ดเอาเป่าอยู่นั่นก็บ่
่
เอา
เออโอ
ขึ้นนั่น
จังหวะคืออันนี้คือไม่คือเห็ดตะปูหูคือบาสั้น
้สวยเว้ย
อืม
มันบ่ได้ตึงอ่ะน่ะ
โอ้
บ่แม่นบ่มันบ่มีหม่องร่มเขาดิอันนี้เป็นหูแปลงสิกลางมันสิออกเออ
เตี้ย โอ้หันกลางมันสอกเอง
แต่ว่าขึ้นมาก็จะบ่ขึ้นดอกพี่นะ
แต่อันตัวนั้นน่ะที่นั่น
น้องเคยเห็นอุ่งปุ่งสิ
เอา
ไปว่าไปว่าบ่ขึ้นหรอก
<laughs>
เมื่อพอดีกับใส่
เอา เขาต้องสู้มันบ่แม่นติ
บ่มันก็ค่าอุ้มมันสิเบือนเบือนของมันเป็นดอก
อุ้มไฟ มันบ่เวิร์นล่ะคันเป็นลักษณะนี้ครับ
เกิด
ผมคิดว่าบ่เวิร์นแท้
จะไปส่วนหนูหลายเว้ย
ต้องต้องต้องสู้มันขึ้นดิ
โยกตัว บ่สู้บ่ขึ้น
อย่า
หั่น
ก็โยกแม่
อย่าไปเฮ็ด
นั่นนั่นกำลังสิขึ้นแล้วพี่น้องครับ
โยกอารมณ์ตัว
มันจะไปข้าง
เดี๋ยวสิโยก
นั่น
ไปไหม
อารมณ์ซื่อ
เอาเฮ็ดจังได๋ซั่นเอา
อารมณ์เขาโยกอารมณ์
ๆปล่อยลองเอามือออกดูพ่อแหลมลองเอามือออกเบิ่ง
ข้างก็สร้างมันแล้วเนาะ
จะขึ้นไปกูตัวนั้นบ่นี่
คืนเอามือออกดู
กับมันได้
บ่ยางมือออกยางมือออก
ไปแล้วครับพี่น้องครับ เอาต้องสู้มันซอยมันตัวเนาะ
มันจะไป
บ่สู้ซอยมันบ่ไปเด้
มันจะไปตำดมบ่ได้เลยเลย
เอา
เอาตัวนี้ก็จะขึ้นไปกูตัวนั้น
เอาอธิษฐานมาน่ะ
อธิษฐานมาเรื่อยๆเรื่อย
ก็จะขึ้นไปกูตัวนั้นบ่ตัวนี้
เออ
ตัวนี้มันล้มมันปวดออกเหรอ
เอาตัวนี้เจ้าของมันมาขึ้นอยู่แล้ว
เออตัวผมน่าขึ้นอยู่แล้ว
โอ้ยไฟบ่ครบไฟบ่โฮมตัวนี้
มึงมึงพ่อจับเบิ่งมันเป็นไง
เอาเจ้าที่มันจับอย่างว่าแม่เจ้าเจ้าไม่ได้ซื้อแม่
ไฟบ่กุ้มไฟบ่กุ้ม
หามันจูบมือไป
ปล่อยเอามือยางออกก็ได้
จูบเมื่อบละลอยปล่อยมันนี่ผู้ขาก็
ไฟไฟมันบ่โฮมต้อง
มันบ่มันบ่
ไม่ได้ปล่อย
บ่
เอาลองปล่อยด้วย
บ่ขึ้น
เจ้าของไม่ได้ซื้อก็อยากมาปล่อยน้ำเขาแม่
เอาอามือออกเบิ้ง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 
เออ
บ่ขึ้น
เออ
บ่เป็นหยังบ่ต้องยุ่งมัน
อืมเอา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 
เอาอย่าอามือออกมันจะไปของมันเองดอกครับมันครับมันอุ้มได้น่ะนะ
เออ
ผมลูกเพชรวันแพง
เออ
ปล่อยถูกปล่อย
จะไปมึงเอามือออกกันนะมันจริงบ่
ปล่อยลูกปล่อยไฟที่มันดวงงามจากปีที่ผ่านมา
อืม เออ
โคมเด้อเหลือแต่ความสุข
ไอ้เด้อฝากในเด้อความทุกข์ความยากความโศก
เอา อืม
ความเจริญ
เจ็บไข้ได้ป่วยบ่มีหอกมีแห้งหันใจบ่อิ่ม
<laughs>
ให้หอบนี้เอาไปนี้ให้
เออ
ตั้งใจหาเงินหาคำเนี่ย
เออ
ลองฟองดูบ่นี่
เครื่องล้านก็ดอกปีนี้
อืมอุปา
ไปดูบ่นี่
ไป
มันจูบมือบ่ล่ะปวง
เอาปล่อย
บ่หันไปบ่หันไป
ลองปล่อยกันเอา
บ่ได้ส่งยากยากมือออกแม่บ่ได้ส่งยากเด้
ปล่อยเลย
เออไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
ไปไปไป
ไปแล้ว
ปล่อยใส่หัว
อ
ไปแม่ครูนี่ปืล่อยแต่ไปเลยสิเบิดใจก่อน
ม
เอามันดึงไว้เฮ็ดห่ยังไป
ไปแม
ไป
เย้
ปล่อย
อ้าวไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
สาธุเด้อเกิดชาติหน้าพ่อใหญ่แหลมกับอีปุกเป็นคู่กันเด้อ
โอ้ตำโดตำโด เอาก็ขึ้นขึ้นไว้แต่ตัวนี้
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
ไฟมัน
โอ้ย
เอาแม่ เอาแต่ว่าผู้ใดสิ
องลงองลงองลง
องลงองลงองลงไปแล้วครับ
ไปแล้วพูนยองยองยองไปแล้ว
คืนนี้ก็ตอนนั้นใช่ไหม
มันจะขึ้นแต่โดดแล้วคนจำมันไว้
โอ้ยเบิ่งผู้เฒ่าปล่อยโคมขึ้นเราดีใจพี่น้องบ้าน
บ่แม่น
อืม
เบิ่งเอารถ
พูดอย่างเงี้ยไทยแลนด์เลยพี่น้อง
สาธุเด้อชาตินายผู้ขายได้เป็นกระเทยคือเก่าเด้
พูด
อ
โอ้ย
สู้
ว่ามาที่ฐานไหมโพดโพดวะเอาถามความรู้สึกถามความรู้สึก
ความรู้สึกกะ
อืม
ได้ปล่อยทุกข์ปล่อยโศก
เออ
ปล่อยโรคปล่อยภัยไปอย่าไว้แต่ความงามความดีค่ะ
อืม อืม
เอาลงแล้วฮะนี่
ผู้ลังคนกะอธิษฐานวางในก่อนมึงหัน
เอาก็ว่าเอาโรคไข้ไข้เจ็บมันแล้ว
เนี่ยเอามายัง
ไปนํไปเบิดฝากไปเบิด
เอาไปโอ้ไปเบิดสิ
ห่อไปเบิด
เออ
มาสามสิบบาท
ฮะ
สามสิบ
มีแต่ดาบ
เอาก็จะว่าของสั้นเมีย หน่วยละหกสิบก็ออกกันเนี่ยเจ้าก็มาอวยพรน้ำหนูอยู่ไหมพล
คนละเครื่องมันบ่
เออปล่อย
เครื่องเมีย
ได้อธิษฐานนำกันอยู่บ่ติ
พวกเราไป ที่หาน้ำกันไหม
เป็นหนี้ก่อน
ฮะ
สาธุเด้อผู้ใดปล่อยคนนั้นผู้ขาผู้นั้นเป็นเนี่ยครู
เป็นหนี้ก่อน
อืม
สาธุ
ไปล่ะของ ไปล่ะเจ้า
คน
เออ
เอามือกันดีๆผมมือกันดี
บ่ บ่เอาเงื้อ
อืม
เดี๋ยวคอยเอาไปให้เลย
เจ็ดสิบกว่าปี
เดี๋ยวปล่อยพ่ออีกทีหนึ่ง ดีใจบ่ปะ
ตั้งแต่อันสมัยนั้น
เอาอีโปก็ขึ้นสูงก็กู
พ่อกับแม่พาไปจุดศพพระ
เออ
อยู่ปากคลอง อยู่บ้านอีหยังก่อน
พุ่น ป๊าดขึ้นสูงขนาดเลย
อยู่บ้านปากคลองพุ่นล่ะ
พุ่นพี่น้องพุ่นน่ะลิ้วลีลิ้วลีไปแล้วพุ่น
บ้าน บางที่ล่ะพระเนตรกับพระสงฆ์กายังจำได้ติดสมองเลย
เออ
ตอนนั้นอายุประมาณไอ้ สี่ห้าปี
มื้อนี้เป็นบุญประเพณีออกพรรษา
อืมอืมแม่อสมเลยว่า
บางคนก็ไปลอยกระทงไปปล่อยลอย
เด้
ที่มีการปล่อยโคม
กับประทีป มีการปล่อย
อืม
มันมีสิ่งสาสวรรค์
โคม
อืม
มันมีสิ่งสาสวรรค์มีพระมาลัย
นั่น ทางทางทางวัด
อยู่เทิงงานไม้เทิงหุบไม้
ทางวัดเอ่อกลางเฮากับมีการลอยกระทงอยู่
เคยเห็นบ่
ที่
เคยเห็นอยู่ครับ
มีสระน้ำอยู่บ่
เออพระมาลัยจู
แม่นค่ะ
เอ้า
จึกลงขี้ดินเอาไปใส่บาตร
คือบ่รู้จักวะ
เดี๋ยวจังไปลอย
ย่านพระมาลัยเนี่ยไปน้ำพอน้ำแม่
สระอยู่ในอยู่ในในในวัดบ่หรือ
แม่นแม่นค่ะอยู่วัดหนู
หรือว่าหรือว่าบึง
โอ้คืนนี้เว้ย
บ่แม่นบ่แม่นไปลอยบึงแม่นบ่
บ่ค่ะอยู่บึงโกสุมมันก็จัดทุกปีของ
แล้วฮอดได้แล้ว
เด้
ของของของ มือออกพรรษา
บึง บึงกุยนี่นะ
แม่นค่ะ
โอ้ยค่อยได้โอ้ก็ย้อนได้ฉายามาแต่พุ่นเนาะ แสดงว่าแม่อสมไปดู เลยได้ฉายามาแต่พุ่นบ่บึงกุยนี่เนาะ
ค่ะฮะ
เพชรบึงกุย
เห็นของตัว
ไปเบิดแล้ว
พูดเอารีบๆรีบๆเลย มันขึ้นห้องเจ้าปัดตัว
พูดแม่ของหนูแม่จะเห็นบ่พุ่นน่ะ
พูดไหม
พูดไฟไกลดับหรอพุ่น
พูดไหมพูดพูดไหม
ใส่
พูดดับหรอไฟ
ดับแล้วพูดอ่ะบ่ทันดับบ่ทันดับยังไปอยู่พุ่น
ใส่ของพวงเลย
นี่ดิอ่อนตันอ่อนตันนี่
ใส่อันใดนี่
ของพวงกับพวงไปทุกที่ที่เดียวนะพวงก็ได้
อันเห็นอยู่เนี่ยของไผนี่
ของยายพวง
ของพวง
ใส่ใส่ของปุกเลย
ของพวกไปแล้วพู
พูน
น ขึ้นสอนสั้นฟ้าไปแล้วพุ่นพุ่น
นี่
อ๋อก็เห็นตัวเดียวเดียวนี่
ของเขามันลิบแล้วเมีย
มันบังหลังคาไปแล้ว
มันเดี๋ยวมันบังแล้ว
โอ้
มันหยังโอ
สมเลยโอ
โอ้
เอาอีกเอาอีกดวงบ่
เอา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 
เอาเงินมา
หกสิบบาทว่าติ
หกสิบบาท
ไป ไปเส้นกันไป
โอ
บ่ได้กระเป๋ามาได้มาแต่ตู้ได้
้
ไปได้มักบัดนี้อันใดอันใดบัดนี้บังไฟกับโคมมันมักอันใดบัดนี้
พ่อ มักมักซื้อแนวนี่แนวกันขึ้นฟ้า
อืม
มักไฟก็มักโคมก็มัก
เอาสิซื้อเครื่องบินซะบ่เครื่องบินมาขี่
โคมกับมัก แต่ก็บอกบังไฟจะมาจูด
ไฟบ่มีไฟเบิดเหรอ
เอามันแสงยังพุ่นพุ่น โอ้น ใช่บูพุ่นแม่
บ่เห็นดอก
ต่ำๆจังน้อยพุ่น
ท่านมานะว่าสิเอาบั้งไฟมาจูดเด้อ
มันมีใส่ยายุก็ให้มันเกินอันนึง
อ่า
เนี่ย
อีกห้านาทีหนึ่งทุ่มนะครับเวลานะครับ เราจะได้พักผ่อนนะครับรีบเสร็จนะครับ
ครับ
อาจารย์ดนตรีแดนเซอร์ตลกหมอลำเตรียมตัวลำเหนือแสดงจริงนะครับ
นายกเอิ้นแล้วพุ่น
นายกท่ายิกาเอิ้นแล้ว
ยี่กวางหอยทางมาบังไฟกับโคมมักหยัง อะไรขึ้นฟ้ามักกัน
แม่สนิทเดี๋ยวลูก
อันนี้ญาติหยังกันเนาะนี่เนาะ
อันอันไม่ไม่เห็นเป็นวงไหม
มันก็มีหมองเสมอ
โอ้ญาติสุดกันครับพี่น้องครับ ทางนี้ญาติสุดกันญาติสุดกันญาติสุดกัน
ฝีมือเขาคืองาม
เต้
เบิ่งรายละเอียด
ดอกกล้องคืองามแต่ว่า
เอา
ออกกล้องงามเลยดูนี่
สีมันเข้ม
เนาะ
ฝีมือซ้ำว่าจักหยิบเลยว่ะ
ออกกล้องคืองามเดี๋ยวตัวงามไปเลยเนี่ยสุดพ่อพญาครับพี่น้องครับสุด
ยายบุญยายบุญซื้อ
ชุดพอพญาครับ แม่หน้าพด
งามขนาดเลย ทางนี้ญาติสุดทางนี้ ทางนี้ สมาคมก้มหน้าครับพี่น้องครับ ก้มหน้าก้มหน้า
เออจากกระชับไปแล้ว
อันนี้ครูไม่ได้จูดอันอันคู่กันจูดน้ำกันได้เมียที่ไม่จูดเดียวเด้อ
เอาอย่าบุญเจ้าจุดยังนี่ จุดละไป เอานี่บ่
หลายน่ะหมอกลงมันบ่คืน
นี่บ่อันของพ่อแหลมมันนี่ติ โอ้ยคมลมพ่อแหลม
แหลมถ้าวันนี้โคตรโมแล้วติดจุดสูงอยู่
เดี๋ยวแต่ใส่นี่นะ
คมลมของพ่อแหลมพี่น้องครับโอ้มาหาง่ายหาได้เถอะโอ้ย
มันนี่กง
มองย้วนกันเลย
ผมหูหิวบางใหญ่เลย
คืออะไรก็มาจุด
มันนี่กง
เบิ่งคมบ่คือบ่คือหมูเอา
เลยร้านพิซซ่าไปแม่ มองยุ่ถนนน่ะนะ
อืมคมบ่คือหมู
จะไปซื้อเหล้าแปลว่าน้ำเน่า พอเอาเงินมาอย่าไปซื้อให้
สถานแยกไปซื้อเบิดแล้ว
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทพี่น้องพอกันไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องของญาติที่ละเพิ่นน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆครับแล้วก็ผมอยากขอฝากช่องพ่อพญา ลำเพลินนำจากช่องนะครับพี่น้องครับพ่อพญาลำเพลินเด้อนะครับกับช่องนี้ครับ อยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครับ